ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ Harborland สาขา
เมกะบางนาครับ
สาขาเมกะบางนานะคะ ซึ่งที่เนี่ยเป็นสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ตอนนี้ติด
อืม
top ห้าของโลกอะทุกคน เราจะไม่มาได้ไงนะคะ
ใช่
วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมาทัวร์ที่นี่เลยนะคะ
มาลองเล่นดู
ที่นี่นะคะเขาจะมีโซนให้เล่นทั้งหมด แปด โซนนะคะ แต่ตอนนี้เขาเปิดให้เล่นอยู่ประมาณ ห้า โซนเนาะท่านี่เนาะ ก็จะเป็นพวกสเก็ตเลเซอร์ขับรถอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดูนะคะว่า
พาไปเล่นพาไปลองเล่น
ตัว big ๆอย่างเราเนี่ยเล่นได้ไหม
เออใช่
หรือว่าจะต้องเป็นแบบว่าน้องน้อยตัวเล็กๆอย่างนี้เท่านั้น
เดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าจะเล่นได้ไหม
เดี๋ยวดูกันว่า
วันนี้มาปล่อยเด็กโดยเฉพาะเลยมาย้อนวัยโดยเฉพาะเลย
ดูกันว่าของเขาจะพังไหม
อ่า
อันนี้จะเป็นสิ่งแรกที่เราประเดิมนะคะ เดี๋ยวให้อันนี้ไปประเดิมว่าของเขาจะพังไหม สิ่งแรกที่เราจะเล่นคือ อันนี้ค่ะทุกคน นี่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 กำลังจะลงมาแล้วกำลังจะลงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ผู้ท้าชิงของเราค่ะ ขึ้นไป ลองใช้ดูรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึก สบายอยู่แล้วสบายอยู่แล้วเล่นสไลเดอร์มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
เอ้ยอย่าเบ่งกล้ามเหมือนกันเด็กเขาเด็กมอง
นี่เอา <laughs>
<laughs> เด็กแบบน่ากลัว
อ่ะไป
เดี๋ยวเราจะส่งฮันนี่ขึ้นไปนะคะ เล่นไอ้เครื่องเล่นนี้ ไป
ไปไปลองกัน
ตอนนี้นะคะ ผู้ท้าชิงของเราได้ เตรียมตัวอยู่ข้างบนแล้วนะคะเขาจะถลายลงมาให้เราได้ชมกันว่า เขาจะติดอยู่กลางสไลเดอร์เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวไปรอดูกันเลยค่ะ เอาละครับ โป๊ะโป๊ะ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าสไลเดอร์เนี่ยถึงแม้จะเล่นมาแต่ตั้งแต่เด็กๆแต่เมื่อก่อนมันไม่สูงขนาดนี้
ตอนนี้นะคะเราอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะ แต่ยังอยู่ในโซนฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ สไลด์แบบเป็นรูปสับปะรด
เอาเหรอ
ใช่เปล่ารูปสับปะรดหรือ
เออใช่ มันมันเป็นข้าวโพดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เรา เรา สรุปเราอาจจะผิดที่เราเองเราดูเป็นไทยแอปเปิลเออเราดู
ตรงนี้ก็เป็นสไลด์อีกสไลด์หนึ่งนะคะ เป็นรูป
ข้าวโพดแล้วกัน
ข้าวโพด
ข้าวโพด
เดี๋ยวให้พี่โอเจ้าเก่าเจ้าเดิมไปลองเล่นดูนะคะ ว่าจะเสียวเท่าอันภูเขาไฟไหม
ต้องบอกว่าฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ยในฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ยมันกว้างใหญ่มากเลยแล้วก็มีหลายสไลเดอร์หลายประเภทมากให้มัน่
ไป ใช
คือเดี๋ยวต้องเล่นให้ครบอะวันเนี้ย
วันนี้เราจะไปจัดทุกสไลเดอร์
แต่ละอันนี้น่าสนุกสนุกทั้งนั้นเลยไป
ไปทางขึ้นอยู่ทางไหนคะฮันนี่ เรากำลังรอพี่โอนะคะ เดี๋ยวพี่โอลงมา
โซนต่อไปจะเป็นแบบเหมือนเป็นชุดบาส
โซนต่อไปเป็น
ชุดบาสแล้วก็มีแบบยิงกันด้วย
เหรอ
สนุกมาก
ในส่วนที่ใกล้ๆกับ Sport Arena นะคะก็จะมี
อืม ติดติดกัน
อันนี้เลย
บอลชิ่งเลยนะ
Ball Shooting Arena นะคะผู้ใหญ่อย่างเราสามารถเข้าไปได้ ไป มันก็จะระทึกขวัญหน่อยๆตรงนี้นะคะมันจะเป็นบอลอะโอ๊ยตรงนี้นะคะอันนี้ก็สนุกเกินเด็ก ตรงนี้นะคะเขาก็จะมี ปืนอย่างนี้นะคะ เอาไอ้ลูกเนี่ย
ไปเป็นปืนอัดลมแบบว่าอัดเบาๆแล้วก็ยิง ยิงลูกลูกบอลกลมๆเนี่ยไปให้ถูกเป้าหมายสนุกสนุก
ใช่ ใช่เอาไอ้ลูกเนี่ยใส่เข้าไปก็จะมีเครื่องใส่นะคะคืออันนี้ นี่ให้นี่ลองใส่เข้าไป
ดูดเข้าไป
นี่มันจะขึ้นไป ไปหา กลายไปเป็นกระสุนนะคะนี่นะคะมันก็จะมีคนที่คอยปองร้ายเราอยู่ตลอดเวลา
<laughs>
ตอนนี้นะคะเราพาฮันนี่นะคะมาย้อนวัยอีกชั้นหนึ่งนะคะอย่างแรกที่เราเข้ามานะคะเราจะเจอนี้ก่อน โซนนี้จะเป็นโซน มอไซค์ของเด็กเนาะ
ของเด็กอันนี้ของเด็กเด็กเล็กเลย
เด็กเล็กเลยดู
ใช่ เป็นการจำลองการขับรถให้เด็กๆว่าเป็นยังไง
ใช่ ไปกันต่อโซนนี้ก็จะเป็นโซนรถบัมป์นะคะ
ป้ายตรงนั้นนะ คือใครชนใครยิงอะไรก็จะเก็บคะแนนได้นะมันมีการยิงเลเซอร์ใส่กันให้เด็กๆเล่นไปแล้วกัน
แต่ว่า <laughs> เราอาจจะนั่งได้แต่เราอาจจะลุกไม่ได้ อาจจะติดอยู่ในนั้นเลยไปเราไปโซนอื่นต่อค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่อีกโซนหนึ่งแล้วนะคะชื่อโซนว่า Motor City อ่ะ
แล้วสำหรับอ่าคนที่อายุโตขึ้นมาหน่อยเมื่อกี้โซนเมื่อกี้มันจะเป็นเด็กเล็กเนาะ
ใช่โซนนี้เขาจะมีแบบสอนขับรถก่อนที่จะเข้าไปไปขี่ได้อ่ะจะต้องไปนั่งเรียนในห้องเรียนเหมือนเราไปทำใบขับขี่อ่ะเนาะนี่แต่เป็นอันนี้เป็นแบบแบบแบบเด็กๆน่ารักน่ารักนะคะ
อืม อืม เออ เออใช่ ใช่ ใช่
นี่เขาก็จะมีสนามแบบนี้ อันนี้ เราเล่นได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูนะคะตามมา
อันไหนเล่นได้เราจะไม่พลาดเลยสักอันเลยฮะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่อีกโซนหนึ่งแล้วนะคะนั่นก็คือโซน Laser โซนนี้จะเป็นจะเป็นโซนที่เขาจะให้เราใส่เสื้อเกราะมันก็จะมีเลเซอร์เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด
นะครับ ใช่ แล้วก็มีปืน
แล้วก็มี มีปืนปืนเลเซอร์
ปืนแบบว่าเป็นเลเซอร์ถ้าเรายิงจุดต่างๆได้มันก็จะได้คะแนนต่างๆข้างในก็จะมีแบบสถานที่หลบ
ใช่ กำบังนี่กำบัง
กำบังอ่าแล้วเราก็มาแบ่งทีมกันแล้วก็ได้แต้มแข่งกันแล้วนะครับอันนี้โซนนี้บอกเลยว่าเด็กเล่นก็สนุกผู้ใหญ่ก็สนุก
เราลองเล่นมาแล้วมาลองเล่นมาแล้วเหนื่อยมาก
สนุกมาก เหนื่อยมากแต่สนุกมากใครสายพับจีต้องชอบอ่ะ
ใช่ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะแล้วสนุกแค่ไหนมาลองได้ที่นี่
เออ
เลเซอร์ สำหรับโซนที่ใกล้ๆกับโซนเลเซอร์นะคะ
ครับ
ถัดมานิดเดียวก็จะเป็นโซนนี้นะคะ
เอาไว้กระโดดเขาเรียกว่ากระโดดแทมโบลีน
เออแทมโบลีนกระโดดแทมโบลีน
อ่า ปึ๊บ
ปึ๊บโซนนี้เป็นโซนที่ผลขอบายเพราะน่าจะเพราะว่าคงจะเหนื่อยมากอะดูดิ
เอาเหรอ
กระโดดขนาดนี้โซนนี้นะคะชื่อโซนคือ จัมนะคะโซนจัมติดอยู่ติดกับโซนเลเซอร์เลยนะคะเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ค่ะภายในโซนนี้ก็จะเป็นแบบนี้
อยากโดดแล้วอยากโดดแล้ว
นี่เราจะมีผู้ทดลองไป <laughs> โซนนี้คือโซน Roller Land นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะเขา safety ดีมาก
ไม่เตือน ถุงมือก็มี
สำหรับวันนี้นะคะเราก็เหนื่อยมากเหงื่อแตกเรียกว่าย้อนวัยกันอีกครั้งเลย ที่เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบว่าต้องเด็กเล็กเท่านั้นนะถึงจะมาเล่นได้ผู้ใหญ่อย่างเราก็เล่นได้นะสำหรับคลิปหน้านะคะเราสองคนจะพาทุกคนไปที่ไหนอีกเดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
ใช่ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้